จ้า
ได้ ได้
มาเย็นน้ำบ่เพิ่นเจ้าก็ เขาเป็นลูกมือเพิ่นได้
ลูกน้อง หมายถึงว่าต้องถวายน้ำ ให้การคารวะบูชา น้ำนี้ไม่ใช่เหล้า เป็นน้ำดอกไม้
เหล้าก็ได้ แม่ ก็เหล้าแดงแม่
หวาย หวาย หวาย
มาได้แล้ว กินแล้วเราอยากมาเป็น
ปิดหม้อได้บ่
แล้วเพิ่นก็ให้เรา
ไปทางไหนเลย เพิ่นเย็นน้ำโลด เอาเป็นลูกมือเด้
ลูกพี่เลย อาจารย์ อาจารย์ไง เป็นธรรมเนียมของหมอเยาว่าต่างคารวะซึ่งกันและกัน ผมเห็นคนแก่ 80
ว่าสาธุเยอะ ครูบ่อนจาบาบ่อนเว้า กะครูเขาเจ้าสั่งสอน คันว่าเซินเซินเยอะ ครูกกนางนา เซินเซินเยอะ กะครูบานางกอน คันว่าครูพระแก้วกะยอขึ้นเสือโหเบิ่งดู คันว่าเดี๋ยวนี้เซินเซินแล้ว ลบเต้าปี กะปีนมาของเก่า วายหน้ามาซบลบ ตบหน้ามาซบลอนมาเยอะ เขียนว่ามาน้ำทุ่งหน่วยงาย มาน้ำคายหน่วยตั้ง คันว่ามาน้ำทุ่งหน่วยงาย มาน้ำคายปากกว้าง วายหน้าสร้างมาซบลบ ตบหน้าสร้างมาซบลอนมาเยอะ ลงมาสิงในเนื้อ ลงมาเหือเนื้อขี้ ลงจับหัวนางเว้า ลงจับเก้านางแนง ลงปัวบ้านพร้อมกันดี ลงวิเมืองพร้อมกันซื่น ได้สั่งมักมาปุน ได้สั่งบุญมาเว้า บ่ให้เสียบาดย่างลงตีล่าง บ่ให้เสียบาดขว้าง กะลงโฮงเฮามา มาเยอะ เขียนว่ามา มาแล้ว ผู้อยู่ทุ่งให้เจ้าพาย คันว่ามา มาแล้ว ผู้อยู่ค่ายให้เจ้าเว้า คันว่าหนักและเบา พร้อมกันเว้าเบิ่งดู คันว่าเดี๋ยวนี้พร้อมกันเกียงสังใหม่ พร้อมกันใส่จังแก้วกะแยงเงาใส่โซ่ พอหมกทางในกะพอใจอุ้มซุ่ม คันว่าเดี๋ยวนี้สาธุแล้ว ทั้งคุณพระพุทธอยู่หอกง คุณพระสงฆ์อยู่ในค่าย คุณพระพุทธอยู่หอคำ คุณพระธรรมอยู่หอแก้ว คุณพระสงฆ์กะเจ้าผู้ศีลธรรมตั้งโต ทั้งเจ้ามนต์ผู้กล้า เจ้าวิชาคนเก่ง หมอหลวงสั่งเว้า กะหมอเฒ่าสั่งจา หมอปัญญาสั่งจ่าย ทั้งน้อยปักเกียงกับผู้เสียงนำขวัญเฮาแล้ว พอหมกเจ้าทนาย พอใจเจ้าอุ้มซุ่ม บ่ได้ติเตียนเว้า กะดำแดงเจ้าลักว่า บ่ได้ย่องต่อหน้า กะกลางบ้านให้คนเซ็ง จั่งมีแพกวานน้อยเจ้าอยู่เฮือน จั่งบ่เพื่อนกวานเท้าอยู่บ้าน พร้อมกันรักษากวานกะเฒ่า รักษาเจ้ากะอยู่ดี พร้อมกันกุ้มกะหาง พร้อมกันกางกะได้ ใส่ใจพร้อมกันอยู่มั่น เสมอมันเครือแก่นเฮาแล เฮาแล้ว เฮาแล้ว เขียนว่าสาธุการกะสมภารเจ้าเว้า ยามเจ้ามิเว้ากะความนั้นสิตาย กายไปเว้าเจ้าความไม่ นับแต่นี้ไปแห่ แห่แต่นี้ไปหน้า เจ้ามนต์ผู้กล้า เจ้าวิชาคนเก่ง พร้อมกัน